สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเชื่อมต่อโปรเจคเตอร์ของยี่ห้อ Epson นะครับ แบบที่มี Wi-Fi สัญลักษณ์แบบนี้มานะครับ ถ้ารุ่นที่ไม่มีมันจะมีแค่ สอง จุดตรงนี้นะครับ แต่ถ้ามี Wi-Fi แบบนี้เราจะมาลองใช้งานมันนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เบื้องต้นนะครับ ผมจะดูผ่านจอแบบนี้นะครับ ก็ ก็เข้าที่ตัวเมนูนะครับ ตัวเมนูเดี๋ยวซูมก่อนเล็กไป เบื้องต้นนะครับ มาที่ตัวเมนูนะครับ กดที่เมนูนะครับ แล้วก็มาเลื่อนตรง ลงมาตรงเครือข่ายนะครับ เครือข่ายนะครับ แล้วก็กด enter เข้าไปนะครับ enter ปุ๊บ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ แล้วก็เลือก เครือข่ายนะครับ เลือกไปที่ wireless นะครับ กด enter เข้ามานะครับ แล้วก็ทำการเปิดก่อนนะครับ เปิดตัว wireless นะครับ กด enter เข้าไปครับถึงอ่ารอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า แล้วมาดูที่ตัวเครื่องนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เราเปิดไว้แล้วนะครับ อ่า โอเค เราเปิดแล้วปุ๊บ ทีเนี้ย รอสักพักหนึ่งสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของ Wi-Fi นะครับ ตรงนี้ก็จะติดขึ้นมานะครับ พอติดขึ้นมาแล้วทีนี้ปุ๊บ มา มาดูที่หน้าจอครับ อะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ตรงที่ว่าเป็นเทาๆอยู่นะครับ มันก็จะชัดเจนขึ้นมานะครับ ตรง ตรง คิว อาร์ code เลยครับ มาที่ตรง คิว อาร์ code นะครับ ลงมาที่ Q อ่า enter enter เข้าไปก่อนนะครับ ขอไปนี่ enter เข้าไปปุ๊บ แล้วก็เลื่อนมาตรงที่แสดง คิว อาร์ code นะครับ นะ โอเค เอาตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมีอีก อ่าว่า คิว อาร์ code นี้ใช้ยังไงนะครับ ครับสำหรับ iOS นะครับ ใครที่ใช้ iPhone นะครับ มาที่ App Store เลยนะครับ App Store แล้วก็มาที่กดค้นหานะครับ แล้วก็ พิมพ์ค้นหาคำว่า อ่า เปลี่ยนเป็นภาษา Epson นะครับ E P S O N นะครับ Epson นะครับ แล้วมันจะขึ้นมาตรงเลือกที่ว่าเป็น Projection นะครับ อ่า ดูตรงนี้นะครับ I Projection อ่า โอเคครับ แล้วมาเลือกหาตัวนี้นะครับ เลือก อ่า ที่เป็นตัวนี้นะครับ อ๋อ เนี่ย เลือกตัวที่ว่าเป็น อ่า Epson iProjection นะครับ ก็เลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ พอเครื่องหนึ่งผมเคยดาวน์โหลดไปแล้ว แล้วมันก็เลยขึ้นเป็นรูปเมฆแบบนี้นะครับ ผมก็เลือกดาวน์โหลดเลยครับ รอสักครู่นะครับ อ่า เลือกเสร็จปุ๊บ เปิดเลยครับ อ่า ยอมรับไปก่อนนะครับ ผมเลือกยอมรับทั้งคู่เลยนะครับ โอเค อนุญาตนะครับ อ่า ทีนี้ก็เราได้แอปมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการสแกนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ อ่ะ เอาใหม่ ข้ามขั้นตอน อ่ะ เราก็มาเข้าตรง คิว อาร์ code นะครับ ตอนนี้ผมเปิดเปิดไอ้ คิว อาร์ code ไว้อยู่นะครับ ผมจะทำการสแกนเลยครับ กด คิว อาร์ code สแกนนะครับพึ่งอ่าได้แล้วครับ แล้วก็เข้าร่วมเลยครับ สักพักหนึ่งนะครับ รอ connect ก่อน โอเคนะครับ พอเรารอรอ connect ก่อนนะครับ อ่า โอเคนะครับ พอ connect เสร็จปุ๊บ อ่า เราก็จะได้ตัวรหัส ตัวนี้รหัสเครื่องนะครับ อี บี สาม ดี เอส สอง สอง สาม นี่คือรหัสของเครื่องนี้นะครับ รหัสของเครื่องนี้ครับ แต่ เราสามารถดูได้ในในตัวเครื่องนะครับ ว่าเครื่องมันจะมีรหัสตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ผมจะทำการ ตอนนี้เครื่องรอ standby ที่จะ ที่จะ พร้อมที่ว่าเครื่องตัวนี้จะส่งสัญญาณภาพนะครับ อ่า ผมจะลองเข้าคาเมล่าดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ภาพที่ผมถ่ายออกมาจากกล้องนี้ก็มันจะขึ้นไปที่ตัวจอตัวนั้นเลยนะครับ อ่า ให้ดูนะครับเห็นไหม อ่า ภาพตัวก็จะขึ้นมาที่จอแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราจะเอาสัญญาณภาพอย่างอื่นขึ้นล่ะนะ นะ ถ้าเราจะเอาสัญญาณภาพอย่างอื่นขึ้นนะครับ แล้วก็ <coughs> ปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เลือกตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการสตาร์ทเนี่ย เสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะเริ่มถ่ายทอดสดนะครับ คลิกตัวเริ่มนี่ครับ ถ่ายทอดสดในนี้คือมันจะเอาตัวหน้าจอของเรานะ ขึ้น ขึ้นตัวโปรเจคเตอร์นะครับ อ่าดูก่อนเห็นไหมครับ หน้าจอของผมนะครับ ตัวนี้เลยฮะมันจะขึ้นโปรเจคเตอร์เลยครับ สไลด์ไปยังไงก็ขึ้นมาอย่างนั้นนะ อันนี้หน้าผากผมเองนะครับ อ่า แล้วก็ผมจะสไลด์มาจะเล่น จะเล่น YouTube นะครับ ผมก็เลือกเล่นเลยครับ อันนี้ผมเปิดนี่ค้างไว้อยู่นะครับ อ่าดูช่องตัวเองดีกว่า นี่ ก็เวลาก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ
แต่เมื่อหลายสิบปีก่อนยังเป็นป่าดงดิบที่รกทึบเต็มไปด้วยสัตว์ป่าหลากหลายชนิด
อ่ะ ตอนนี้มันเครื่องเล่นตัวนี้ไว้อยู่นะครับ
อีกทั้งอาถรรพ์เร้นลับเหนือธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งไข้ป่าเหล่านี้ล้วนแล้วแต่สามารถทำอันตราย
ก็
ผู้ที่ย่างกายก้าวคลานเข้ามาในป่าดงดิบถึงกับเสียชีวิตได้
เดี๋ยวผมจะ จะทำให้มันตะแคงนะครับ เพราะผมเปิดตัวนี้ปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับปุ๊บ
พรานป่าหลายรายที่เข้าไปล่าสัตว์ในป่า
พอแล้วก็
มีอยู่ไม่น้อยที่ต้องทิ้งชีวิตเอาไว้ในป่าดงพญาไฟ
มา อ่ะ
ที่ร่ำลือกันในเรื่องความลี้ลับที่ซ่อนเร้นยิ่งเหยียบย่ำลงลึกเข้าไปมากเท่าไหร่
ขยายหน้าจอปุ๊บ อ่ะ แบบนี้ก็จะได้เต็มจอเลยนะครับ
อันตรายก็เพิ่มเป็นทับทวี
ตะแคง
แม้กระทั่งพรานป่าที่มีฝีมือจัดเก่งชำนาญ
อ่ะแบบนี้เลยนะครับก็ภาพก็จะออกมาแบบนี้เลย ตาม ตามที่
ไปนะ
เราเล่นในตัวมือถือนี่เลยนะครับ
ดงพญาไฟ
ครับก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ
หมู่บ้านป่ามะไฟเป็นหมู่บ้านที่อยู่แถบชายป่าดงพญาไฟ
การเชื่อมต่อ เอาเสียงลงก่อน การเชื่อมต่อแบบ อ่า Wi-Fi นะครับ Wi-Fi Direct หรือว่าแบบไร้สายนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อขึ้นได้เหมือนกับอ่าโปรเจคเตอร์ที่มีพวก Android นะครับ ก็คือสามารถ cast ขึ้นได้เลยนะครับ ก็สามารถเล่นได้ตาม ตามหน้าจอเราเลยนะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ มันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ไว้ ให้เราเล่นได้ก็คือสามารถ อ่า สามารถเป็นรีโมทได้ เป็นรีโมทคอนโทรลได้เลยนะครับ อ่า ก็สามารถเปิดปิด ปรับเสียง ลดเสียงได้นะครับ อ่า อ่า นี่ผมเปิด เปิดเร่งเสียง เปิดเสียงนะครับ อ่า อ่า สามารถ เร่งเสียงเปิดเสียงได้นะครับ นี่อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เรา ถ้าเรา connect มาทำเป็นรีโมทก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเล่นภาพแล้วก็สามารถเล่นได้นะครับ นี่ภาพผมอยู่นะก็แค่มาตรงนี้นะครับ ก็แค่ข้อเสียก็คือเวลาเราออกปุ๊บ เราต้อง connect ใหม่นะครับ ถ้าเราจะ stream หน้าจอเราเข้าตัวโปรเจคเตอร์นะครับ
ป่าล่าสัตว์ และเขาก็ถูกยกย่องมาเป็นพรานป่าที่มีฝีมือดีที่สุดในหมู่บ้าน
อ่า ตามนี้เลยครับ นี่หน้าตั้ง
เพราะนอกจากมีฝีมือพรานป่าล่าสัตว์ที่จัดเจนแล้ว
นี่
ยังเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมเข้มขลัง
ติดช่องหลังไมค์อยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ดูแต่หลังไมค์
บุคลิภายในดงพญาไฟมาแล้วแทบจะท่วมตัว
ฟังหลังไมค์บันเทิง
ยังมีคำร่ำลือ
อ่า
ไมโครโฟนสิบห้านิ้วนะครับ มาด้วยอาการค่อนข้าง
ก็อันนี้ช่องตัวเองนะครับ
ไปแบบหนึ่งนะครับตรงนี้คือ
ก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ตัวไมโคร สามส่วนนะครับ แล้วก็อาการจอที่แข็งนะครับยังเห็นโลโก้ขนาดเข้า โอ เอส แล้วนะครับ โลโก้ยัง
อันนี้เพิ่งคลิปนี้เพิ่งลงนะครับ
แต่ว่าพอมา test แล้วมีอาการสีเพี้ยนตามมานะครับ
ตะแคงเครื่องปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการแก้ไขในส่วนของ
ก็สามารถแคปภาพขึ้นได้เลยนะครับ
ตัว ชุดแอลอี ดี นะครับ รวมทั้งกล่องด้วยนะครับกล่อง
ตะแคงปุ๊บก็เป็นแนวตั้ง
กล่อง ลำแสงนะครับว่า
เอียงปุ๊บ อันนี้เราต้องไปเปิดปิดนะครับ
มันเป็นเพราะอะไรถึงชำรุดแล้วก็มาดูกันเลยนะครับขอเวลาสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
ก็จะได้แบบนี้นะครับโอเคครับผม เอาเสียงลงก่อนแทรกกันแล้ว เอาเสียงลงก่อนนะครับ อ่า เพราะว่าคลิปนี้เราจะสนใจแค่ในใช้มือถือนะครับ แคสเข้าไปตัว อ่า ต่อแบบสัญญาณ Wi-Fi เข้าที่ตัวเครื่องนะครับ เห็นไหมครับ ภาพที่ออกมานะครับ จากตัวมือถือ อ่า ก็จะ อ่า มีการ delay ไหมครับ delay นิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ไม่เยอะมากนะครับ เห็นไหมครับ จากภาพตัวที่โปรเจคเตอร์นะครับ กับที่ตัวนี้เครื่องนี้ ครับ แล้วก็รุ่นที่ทำได้นะครับ ก็คือรุ่นที่มีอ่าสังเกตง่ายๆคือคือรุ่นที่มีอ่าสัญลักษณ์ Wi-Fi แบบนี้นะครับสาม เพิ่มตัวนี้ขึ้นมาเราสามารถทำได้เลยครับ โดยอ่าเราอยู่ไกลๆก็ไม่ต้องใช้สายนะครับ ใช้แค่แอปของตัว Epson นะครับ แค่นั้นเองครับ อ่าตอนนี้เครื่องจะค้างนะครับ เพราะว่ามีสายเข้านะครับ ก็เดี๋ยวรับสายก่อนนะครับ เพราะว่าหน้าจอเราเป็นยังไงก็ภาพก็จะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ แต่พอรับสายก่อน สวัสดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวทำการต่อใหม่นะครับ เมื่อกี้นี้พอดีสายเข้านะครับ สายเข้าปุ๊บมันก็จะอย่างที่ผมเห็นให้ดูนะครับ ก็ทำการสแกนใหม่เลยนะครับ โอเค สแกนมาปุ๊บ อ่า connect connect ใหม่นะครับ ก็เครื่องจะเป็นเปลี่ยนหน้าจอสีดำนะครับ รอสัญญาณภาพนะครับ ก็ สตาร์ทใหม่เลยนะครับ เข้าสตาร์ทใหม่นะครับ เริ่มถ่ายทอดสดปุ๊บ ครู่หนึ่ง เดี๋ยวหน้าจอเราจะไปหยุด หน้าจอตัวนี้อ่าโอเค ขึ้นมาแล้วครับ ก็ ถ้าถ้าเราหลุดนะ ถ้ามันหลุดนะครับ ต้องทำการสตาร์ทใหม่นะครับ ก็คือ เพราะว่าเมื่อกี้นี้มีสายเข้านะครับ สายสายเข้าก็เลยทำให้อ่าเครื่องของผมเนี่ย ตัวที่อ่าทำไว้เนี่ยครับทำให้มันหลุดนะครับ ก็เลยทำการแก้ไขใหม่นะครับ ก็กลับมาเหมือนเดิมครับ ภาพครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันไว้นะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ